สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้า วันนี้อากาศก็เย็นมากเลยหนาว ลมพัดแรงมาก วันนี้ป้าพนุก็จะจะเปลี่ยนยางรถนะคะทุกคนจ้า ใกล้สโนว์แล้ว ใกล้สโนว์แล้วต้องเปลี่ยนยางนะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนไม่ได้เลยมันลื่นเนาะ อืม ต้องเปลี่ยนยาง นางก็จะเปลี่ยนยางนะจ๊ะวันนี้ทุกคนจ๋ามาดูนางเปลี่ยนยางรถนะคะ <laughs> นางก็ทำงานคนเดียว ถึงปีถึงถึงปีหน้าหนาว หรือว่าหิมะตกเนาะ ก็ต้องเปลี่ยนเนาะใกล้ๆหิมะจะตกเนาะก็ต้องเปลี่ยน นางกำลังจะเปลี่ยน ยางใหม่นะจ๊ะทุกคนจ๋าอากาศก็เย็นมากเนาะวันนี้ ป้านุชใส่เสื้ออย่างหนาเลยนะ อากาศเย็น อุ้ยสั่นเลย อากาศหนาว อีกหน่อยอีกไม่ไม่นานนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวก็มีหิมะตกแล้วตามนี้ก็จะขาวไปหมด เดี๋ยวก็ได้เล่นสกีกันแล้ว คงไม่เกินสองเดือนเนาะ แต่อากาศตอนนี้ หนาวจริงๆค่ะ หนาวมากๆ เครื่องมือนางก็จะรกขนาดนี้นะจ๊ะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า เครื่องมือเยอะมากเลยจ้ะ ยิ่งกันในตลาดอีกเนาะอืม ตั้งเป็นระเบียบ ยังงดงามเลยจ้ะ จับได้ทุกที่มีทุกอย่างเลยจ้ะ อุ้ย <laughs> เหลืออีกสองข้าสองล้อนะคะทุกคนจ๋าใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะ อากาศ อากาศไม่เคยดีเลยวันนี้หนาวอ่ะหนาวสุดๆอืม อืม นางก็ถอดล้อออกมาแล้ว นางก็เปลี่ยน ล้อที่ ที่วิ่งเวลาหิมะตกนะคะ จะได้ไม่ลื่น จะเปลี่ยนเปลี่ยนทุกครั้งนะจ๊ะทุกคนจ๋า จะเปลี่ยนแบบนี้ ถ้าหิมะตก มันก็ใกล้แล้วแหละ ต้องเปลี่ยนล้อเลย <laughs> ต้องเปลี่ยนล้อไว้ก่อน จะเสร็จแล้วเหลืออีกหน่อยนึงนะจ๊ะ ดูสิ ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม นางก็ชินแล้วไง เพราะนางเปลี่ยนบ่อย เดี๋ยวก็เปลี่ยนให้ลูกชาย คนโตแล้วก็คนเล็ก นางชอบเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง ป้านุชก็ยืนให้กำลังใจนะคะทุกคนจ๋า <laughs> ทำเป็นแต่เขาไม่ให้ทำเขาบอกไม่ต้องทำหนาวเขาว่างี้ เออ ก็เข้าง่ามป้าพอดีเลยเนาะ <laughs> หนาวอยู่แล้วก็ขี้เกียจขึ้นมา <laughs> เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วจ้ะ แล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าใกล้เสร็จแล้วเลยอีกล้อหนึ่ง <coughs> อีกล้อหนึ่งก็เสร็จแล้วนี่ล้อหลังนี่เสร็จแล้ว นี่คือด้านนู้นสองล้อเสร็จแล้ว <laughs> วัสดุเนียนเอ็นกลิ้ง Hjälpa dig? Inte? โอเค ป้าบอกว่าป้าจะช่วยเอาไหมเขาบอกไม่ต้อง อืม เหล็กล้อหนึ่งอะ จะเสร็จแล้ว อุ้ยลมหนาว ลมหนาวแล้วค่ะทุกคนจ้า เดี๋ยวป้าก็จะ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะ ป้าหนาว ขนาดไม่ได้ทำงานนะหนาว ยังไงก็ขอฝาก กดติดตาม กดให้กำลังใจ กดสับตะไคร้ป้านุชด้วยนะจ๊ะทุกคนจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุข ที่ประเทศไทยให้ปลอดภัยน้ำท่วมหรือว่าโควิดนะจ๊ะทุกคนจ้า ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง นะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า